สวัสดีครับ รดน้ำให้กับแปลงหญ้าครับ พลังงานฟรีครับ แสงแดดครับ แผง 350 วัตต์ 1 แผงครับ นิ้วครึ่งนะครับ ปั๊มเป็น submerse โซลาร์เซลล์ DC นะครับ250 วัตต์ นะครับ ใช้แผง 1 แผงครับ เอาไว้ดึงน้ำกลางวันครับ เอาไว้รดน้ำวันนี้ ต้องบอกว่าไม่ได้รดมาเป็นเดือนนะครับ เนื่องจากว่า มันมีต้นกองต้นไม้ด้วยครับ ที่เก็บเพิ่งจะเก็บเคลียร์เสร็จ แล้วก็ แผง พังนะครับ ก็ต้องเอาไปซ่อมบัดกรีใหม่ แล้วก็ ปั๊มนะครับ สายไหม้ก็ทำใหม่ครับ นี่ก็เป็นเดือนครับ เพิ่งจะได้รดทีนี้ น้ำก็ จากที่เคยชุ่มชื้น 2 วันเต็มครับ นี่อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ยังไม่จะค่อยจะเต็มเลยครับ ก็สู้ๆกันต่อไปครับ เกษตรกรครับ อันนี้ประหยัดดีครับ ต้นทุน ไม่มีครับ ไฟฟรี น้ำฟรีจากธรรมชาติครับ ขอบคุณครับ